สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเดียแท้ตาเปล่านะคะ วันนี้นะคะก็จะเอาของ rare item นะคะ หายากอีกหนึ่งรุ่นนะคะ จะบอกว่า rare มากๆ มีทุนมีเงินนะคะ ก็ซื้อไปได้นะคะ เพราะว่าหายากมากๆ รวมทั้งหมดทุกเนื้อเนี่ยนะคะ มีแค่ประมาณ หนึ่งพัน นิดๆนะคะ พี่ๆอ่ะมาชมกันเลยนะคะว่าเป็นรุ่นอะไรนะคะ นี่เลยนะคะอยู่กับหนูนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะพี่ๆนะ องค์นี้นะคะที่อยู่กับหนูก็จะเป็นเลขหกแปดนะคะพี่ๆเลขสวยมากๆ อันนี้ก็จะเป็นระยะไกลเนาะพี่เนาะหนูจะมีภาพแล้วก็วิดีโอชัดๆนะคะ แนบอยู่ในคลิปไปชมกันเลยค่ะ
มารู้จักเหรียญรุ่นเจ็ดเสมาหัวเสือสิริโภคทรัพย์กันนะคะ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทวัดธาตุประทับ อำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ด พุทธาภิเษก ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม วันอาสาฬหบูชา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวในวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะพี่ๆ ตำนานเสกจนกุฏิสั่น จำนวนจัดสร้างปั๊มจริง บล็อกทำลายแล้วเรียบร้อยค่ะ ที่พี่ๆเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นเนื้อแร่ตอก หนึ่งหกแปด ชุดที่ ยี่สิบเจ็ด นะ หนูเนี่ยนะคะ ได้แบ่งปันพี่ผู้มากบารมีไปเรียบร้อย ซึ่งจะบอกว่าหายากภาระสูงค่ะ อ่านะคะ แล้วก็องค์นี้นะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำเองนะคะ ที่หนูเพิ่งแบ่งปันไปวันนี้เลย เป็นเลขหกแปด เลขสองหลักสวยงามมากๆนะคะ พี่ๆ หายาก จริงๆ สำหรับรุ่นนี้ พี่ๆดูความสวยนะคะ ผิวพรรณองค์พระที่สุดมากๆค่ะ สวยเข้มขลังมีเสน่ห์ จริงไหมคะพี่ นี่แหละค่ะ พระยุคต้นหายาก ตำนานเสกจนกุฏิสั่น เอาละค่ะ เรามาดูจำนวนการจัดสร้างเหรียญเสมาหัวเสือของหลวงปู่ศิลาของเรานะคะ ทุกเนื้อทุกรายการเพียง หนึ่งพันหกสิบ องค์เท่านั้น โดยมีจำนวนดังนี้นะคะ เนื้อเงินน้ำเลิก สิบเก้า องค์ ชุดกรรมการ สามสิบ ชุด เนื้อแร่โคด หนึ่งห หกแปด เนื้ออัลปาก้าลงยาม่วงขอบแดง เนื้อทองแดงผิวไฟเก้ารอบ เนื้อทองแดงรมดำลงยาน้ำเงินขอบขาวซุ้มแดง เนื้อตะกั่วไม่ตัดปีก เนื้อเงินลงยาสามสี่ห้าองค์ เนื้อเงินห้าองค์ เนื้อนวโลหะเก้าองค์ เนื้อนวโลหะขอบแดงซุ้มเขียวยี่สิบองค์ เนื้ออัลปาก้าสามสิบองค์ เนื้ออัลปาก้าลงยาน้ำเงินขอบแดงยี่สิบองค์ เนื้อทองฝาบาทแปดสิบองค์ เนื้อทองฝาบาทลงยาแดงขอบเขียวยี่สิบองค์ เนื้อทองแดงผิวไฟหนึ่งร้อยห้าสิบองค์ เนื้อทองแดงผิวไฟลงยาสามสี เนื้อทองแดงประกายลุ้งสองร้อยแปดสิบองค์ เนื้อทองแดงประกายลุ้งลงยาขอบเขียวซุ้มแดงยี่สิบองค์ เนื้อทองแดงรมดำสองร้อยห้าสิบองค์ เนื้อทองแดงรมดำลงยาขอบเหลืองซุ้มขาวยี่สิบองค์ค่ะ เรามารู้จักแต่ละจุดของเหรียญเสมาหัวเสือกันค่ะ สอด้านบนเหรียญย่อมาจากศิลา อิสุวาสุในซุ้มนั้นย่อมาจากหัวใจพระรัตนตรัยหรืออิติปิโสนั่นเอง ถ้าใครติดตามหลวงปู่ท่านจะบอกให้สวดเป็นประจำ รูปท่านั่งของท่านนะคะ ไม่ว่าจะเสกพระอะไรมือทั้งสองต้องกำประคำและด้ายสายสิญจน์ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ขององค์หลวงปู่ หัวเสือ เสือก็เป็นเสืออยู่วันยังค่ำ ไม่ว่าจะอยู่ไหนเสือก็คือเสือแสดงถึงมหาอำนาจ คำว่าสิริโภคทรัพย์ ย่อมาจากชื่อหลวงปู่นั่นเอง คือสิริจันโท และเป็นรุ่นเดียวที่หลวงปู่ใช้ชื่อท่านนะคะ ยันนี้นะคะ เรียกว่ายันกอย่า ซึ่งเป็นยันประจำองค์หลวงปู่ เวลาท่านจะลงอะไรก็จะใช้ยันตัวนี้เป็นหลัก
สำเร็จวิชาบรรจุลงได้มากคณานับจนไม่สามารถเขียนเป็นตัวได้